สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวสกูชี่วันนี้มือเราอาจจะเลอะนิดนึงนะ เพราะว่าเราเพิ่งทำสกูชี่ใหม่ไปเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ย ยังไม่แห้งเลยดูดิ นี่นะ อันนี้รีวิวไว้ก่อนเลย
โทรศัพท์เสียฉันจะโทรไปที่รถ
เอ้ย มันยังไม่แห้งอ่ะ โอเคนะ อันนี้เรายังไม่รีวิวนะ มือเปื้อนเลยอ่ะ โอเค ก็ มาดูชิ้นแรกนะคะ เป็นชิ้นนี้เลยคล้ายๆกันชิ้นนั้นอะ นี่นะ สีแดงมันก็ยังไม่ค่อยแห้งอยู่ดีอะ เพราะเพิ่งทาสีแดงใหม่เมื่อกี้ แต่ส่วนอื่นแห้งหมดแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นะเลยไม่บีบเยอะนะ อย่างอื่นแห้งหมดแล้วนี่
พอ
นี่นะ
พอ
อย่างต่อไปเป็นโลนะคะ ตรงนี้มันจะขาดไปนิดนึงอะ สีเหลืองอะ
คุณทันเห็นหน้ามันไหม
โล
ทันสิ หน้าแบนๆเป็นเหล็กและใช้ตัดหิมะ
โอ้ย ไม่น้อยหน่อยนะ
ถามหน่อยว่าคุณแต่งกับคนที่พบตอนฝึกภาคสนามใช่ไหม
ผมไม่ใช่เวลาที่จะมา
ชิ้นต่อมาก็เป็นอย่างนี้
จี้เส้นผมทีสมองผมเกือบบวม ต่อไปคุณแต่งกับคนที่โทรตอนฝึกภาคสนามหรือเปล่า
มันไม่ค่อยสวยเนี่ย เป็นรูปหัวใจ
ฉันมั่นกับชายคนนั้นฉันควงคุณตอนออกสนามอย่าง
เยี่ยม
นี่นะ โอ้เดี๋ยวก่อน
แล้วตอนพบเขาได้เป็นไงบ้าง
โอ้ย
ดูเขางุนง่านนิดๆตอนเจอผมครั้งก่อนที่บรัสเซลส์เขายังถือปืนเก่า
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเป็นช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นสกูชี่เวอร์นะคะ นิ่มมาก นี่
ไปโดนอะไรมา ออกไปนอกค่ายโดยไม่มีเจ้าหน้าที่พลเรือนกบาลฉันก็เลยรับบทเรียนสมน้ำหน้าแล้ว
เอ้ย
นี่สิ่งที่คุณขอมา
ต่อมาเป็น
แค่ประวัติเธอทั้งหมดเลย
ใช่แล้ว
ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ
ได้อะไรคืบหน้ามั้ย
เราระบายสีไม่ทั่ว
ยังได้แต่รายชื่อผู้ต้องหาเบื้องต้นไว้งั้นเชียวใคร ทุกคนในค่าย
มีไส้ด้วย สตรอเบอรี่
เริ่มหาพยานที่อยู่ด้วยได้แล้ว โอเคแล้วตัวนายล่ะ รับผมไว้ที่บ้านตอนที่บก.โทรมาอ๋ออย่าบ้านะพอคุณนายอยู่ที่ไหนฉันวุ่นวายฆ่าคนอื่นไม่มีเวลามาฆ่ารายใหม่แก้ตัวได้น่าฟัง
เรามาเป็นขนมปังนะ อันนี้เราเผลอทาสีลงไป
ฉันไปที่หน่วย BOQ ตอน 19 นาฬิกาไปทำรายงานคดีนิลลี่จนถึงเที่ยงคืนแล้วฉันก็กลับบ้าน
โอเค แล้วก็อันนี้
ไม่มีพยาน
น่าสงสารเราทั้งคู่โอ้คุณน่าจะชวนผมไปที่ห้องคุณเราจะได้เป็นพยานให้กัน
ฉันยอมเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนดีกว่า
อ๋อเหรอ
แล้วก็อันนี้
จะไปเข้าข้างเธอ เออจริงสิแคลซิเวอร์มาแล้ว โอ้วิเศษ บอกให้นะแคลเป็นนิติเวชมือพระการแต่อย่าทำทรงผม
ต่อมาอยากได้อยากกิน
ทรงผมเขาเป็นไง
เขาอาภัพผม
ไม่เอาอยากกิน
เฮ้ยแคล
ชิ้นสุดท้ายสวยมาก
ผมมาสวมหมวกมันหน่อยแล้ว
ใหญ่ด้วย ไม่สวยหรอก
นั่น ใครมา ไม่มีใครชกที่หน้าฉันมากเท่านายนี่นะ
นี่ อู้ใหญ่อะ
นี่ซาร่าซันฮิล
อ้าวสวัสดี
เพิ่งทำเมื่อวานเองอันเนี้ย
คนจุดพบโลกมันเดินวนรอบศพนี่พอ ไอ้รอยพิมพ์รองเท้ากว่า50 รอยนี่
ใหญ่ใหญ่มาก
พบเสื้อผ้าเธอหรือยัง
ยังเลยคิดว่านายต้องการที่ว่าจะเลยจองรถกับเครื่องบินให้
มันใหญ่อะ
ดีมากขนของทุกอย่างไปที่นั่น
ดูดิ
คราบอสุจิที่ศพนะคะ
ใหญ่เวอร์
ผมใช้อัลตราไวโอเลตแต่ไม่พบอะไรหมอผ่าศพจะตรวจในช่องคลอดในปากและทวารหนักเราจะรู้แน่ชัดเร็วๆนี้แหละครับ
คดีข่มขืนที่แปลกมากเลย
ใช่ ทำไมคุณพูดอย่างนี้
ฉันคนร้ายไม่ใช่ผู้บ้ากาม
นี่เดี๋ยวเราให้ดู
ขอโทษนะมันเป็นนักฆ่าที่เชี่ยวชาญมาก
สกูชี่ทั้งหมดของเรา
ว่าต่อไป
ต้องใช้อุปกรณ์ในการข่มขืนมีผูกเป้ให้กับเชือกแล้วก็ใช้ทุกอย่าง
โอเคนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ รวมอันนี้ด้วย
ก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
อันนี้เพิ่งจะทำนะ นี่ค่ะ
ผู้หญิงแข็งแรงมาก
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พร้อมกับสกูชี่สวยๆพวกนี้นะคะ บ๊ายบาย
มีมากกว่าหนึ่งคน
กดไลค์ให้ด้วย